ขออนุญาตเทพองค์พรักษ์ประจำตัว ทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ และมาดูคลิปนี้ และเลือกไพ่1ใบใน3ใบที่ข้าพเจ้าเปิด ขอให้ความแม่นยำจงเปิดคำทำนายจงเปิด ให้ทุกท่าน แวะมาดูคลิปนี้ และเจอคำนายที่แม่นยำและช่วยแก้ไขปัญหาได้กับทุกท่านด้วยเถิด สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ พี่หมอตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พรักษ์ประจำตัวของทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะมาเจอคลิปนี้ แปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานของไพ่ดึงดูดคุณมา เพราะฉะนั้นหยุดดูคลิปนี้ก่อน ถ้าคุณรู้สึกสนใจ ถ้าใครไม่ชอบหรือรู้สึกไม่สนใจ ปัดผ่านได้เลย แปลว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณ พี่หมอจะบอกแบบนี้ก่อน พลังงานของไพ่ยิปซีน่าอัศจรรย์ใจ เปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาชมคลิปนี้และตั้งจิตอธิษฐานและตั้งใจฟังให้ดี ก่อนจะฟังกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและเป็นสะพานบุญให้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเริ่มเลยนะ เริ่มเลยนะ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด3ใบก็แล้วกันนะคะ สำหรับ ไพ่ใบแรกมาเริ่มกันเลยนะ จะจับหลับตาเลือก ปึ๊บ ว้าว ราชินี1ไม้เท้านะคะ โทษทีราชินี6ไม้เท้านะ Six of the World 6ไม้เท้าแปลว่าคุณจะมีเรื่องดีๆ มีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวเรื่องการงาน ใครเลือกไพ่ใบนี้วันนี้ค้าขายดี เจรจาตกลงดีลงาน งานก้อนใหญ่ๆ งานบิ๊กๆเลยสำเร็จนะ รอคอยงานได้งานอย่างแน่นอน วันนี้ตกลงอะไรงานสำเร็จนะ อะไรที่เป็นเกี่ยวเรื่องงานสำเร็จ อะไรที่เป็นเกี่ยวเรื่องการแข่งขัน การสอบ อะไรก็แล้วแต่ที่การแข่งขัน คุณจะชนะ คุณจะสำเร็จ คุณจะถึงเส้นชัย คุณจะคว้าชัยนั้นมาได้นะคะ แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ไพ่ใบนี้จะเด่นเกี่ยวเรื่องการงานลงทุน หรือค้าขายทำธุรกิจจะดีมากๆในวันนี้ถ้าคุณเลือกไพ่ใบนี้ นะคะ ใครตกงานนี้ได้งานอย่างแน่นอนนะ เป็นพลังงานที่ดีนะทุกคน ถ้าเข้ามาแล้วแล้วเลือกแล้วแล้วดูแล้วมันตรงใจกำลังรองานให้ได้งานกำลังมีการปรับเปลี่ยนเรื่องงานให้สำเร็จก็แล้วกัน แล้วก็ให้ได้เงินจากการงานแบบเงินก้อนใหญ่ๆให้สำเร็จก็แล้วกัน ใครเป็นนายหน้าใครเป็นอะไรค้าขายเซลล์ขายรถอะไรก็แล้วแต่สำเร็จ นะคะ โอเค ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้ทุกคนโชคดี นะคะ โอเค ตอนนี้ไปใบถัดไปเลยใบที่2อ่ะใบที่2ยังอยู่ไหมคนเลือกไพ่ใบที่2อยู่ไหมตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเลยเลือกไพ่แล้วตั้งจิตนะสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันมาดูกัน ใบที่2ปุ๊บพี่หมอก็ไม่รู้นะออกอะไรปุ๊บว้าว ใบที่2ได้9เหรียญเฮงปังรวยวันนี้ที่2ได้หยิบจับเงินอย่างแน่นอนพี่หมอหยิบไพ่สดๆเลยนะ ดวงของคุณอย่างแน่นอนวันนี้รอคอยเงินได้เงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินได้เงินก้อนใหญ่ใครรอคอยเงินจากแฟนจากคนรักเงินจากการงานการลงทุนธุรกิจได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันนี้มีโชคนะมีโชคจาก ที่อยู่อาศัย นะมีโชคจากวันเดือนปีเกิดของตัวเองไพ่ใบนี้นะคะเสี่ยงได้วันนี้ได้เงินแน่นอนหยิบจับเงินหรือใครรอเงินรออะไรอยู่วันนี้ได้เงินได้หยิบจับค้าขายนี่เห็นกำไรนะทวงหนี้ทวงสินวันนี้อาจจะได้เงินกลับคืนมาบ้างนะคะวันนี้ได้หยิบจับเงินเฮงๆปังๆร่ำรวยมากๆนะคะสำหรับใครเลือกไพ่ใบที่2พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ นะและให้ทุกคนโชคดีค่ะ โอเคตอนนี้ไปใบถัดไปเลยใบที่3แล้วนะใครยังอยู่ใบสุดท้ายใบที่3ใบที่3ตั้งจิตอธิษฐานให้มาสื่อมาบอกนะเป็นดวงของท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ให้ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ แปลว่ามีบุญสัมพันธ์กันนะกับคนที่เลือกไพ่นะคะ ปึ๊บ ว้าวราชาดาบ แก้ไขปัญหาอะไรอยู่วันนี้ได้ราชาดาบ King of Swords ราชาดาบแปลว่าพยายามแก้ไขปัญหาฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหาสิ่งใดอยู่คุณจะแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องเลยวันนี้เรื่องเงินงานความรัก อุปสรรคอะไรที่มันมีอยู่ในใจคุณแล้วคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคุณกำลังจะแก้ไขมันอยู่มันตึงเครียดมันกดดันกับคุณมากๆมันจะผ่านไปได้ไหมแต่พลังงานของไพ่บอกว่า มันจะผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้รับพลังงานดีๆนี้ไปเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆคุณจะผ่านไปได้ไพ่ใบนี้บอกคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนอดทนคุณเป็นคนรู้จักแก้ไขปัญหาคุณเป็นรู้จัก วางแผนในการแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุดและคุณจะผ่านมันไปได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบพลังงานนี้เก่งอดทนแก้ไขปัญหาฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอยู่ให้วันนี้คุณผ่านไปได้และมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็แล้วกันนะคะก็พี่หมอก็เปิดไพ่ให้แล้ว3ใบยินดีแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาพบทุกคนในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ